อยากกำจัดขนแต่ไม่อยากไปที่คลินิกต้องทำยังไง ช่องนี้มีคำตอบครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการลองรีวิว อี พี สิบสอง นะครับอยู่กับมินเช่นเคยในช่อง Min Pratchaya อย่างนี้นะครับผมก็กลับมากันที่ อี พี สิบสอง นี้นะครับก็คงจะไม่พ้นเครื่องกำจัดขนครับ <laughs> ไม่พ้นเครื่องกำจัดขน ipl จริงๆนะฮะซีรีส์นี้ก็จะอยู่กับเราต่อไปก็เจ้าเครื่องตัวนี้นะครับก็เป็นเครื่องที่มินได้จาก Shopee มาเช่นเคยนะฮะสงสัยจะต้องเป็นลูกค้า วี ไอ พี ของ Shopee แล้วมั้งอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ซื้อของจากที่นี่เยอะจริงๆนะฮะคุณผู้ชมก็ซื้อมาให้ทุกๆคนได้ดูนะฮะในช่วงกักตัวโควิดแบบนี้นั่นเองนะฮะก็เครื่องกำจัดขนของเราเครื่องนี้หน้าตากล่องที่เขาให้มานะฮะก็เป็นแบบนี้นะฮะโอ้เป็นกล่องแบบเขียวๆแบบนี้นะครับซึ่งตัว ipl กำจัดขนตัวนี้นะครับผมข้างในก็จะเป็นเครื่องแบบใหญ่ๆเลยนะฮะเครื่องนี้มินซื้อมาราคา แปดร้อยสี่สิบ บาทนะฮะคุณผู้ชมครับก็สามารถปรับระดับความแรงได้ ห้า ระดับจอเป็น แอล ซี ดี พลังงานสูงแล้วก็มีโหมดใช้งานเอ่อสองโหมดด้วยกันนะครับเป็นโหมด manual กับโหมด auto นั่นเองนะฮะสิ่งที่เขาให้มาในกล่องนะฮะก็จะมีคู่มือมีตัวเครื่องมีตัวอะแดปเตอร์มีดโกนหนวดนะฮะแล้วก็มีแว่นตาซึ่งสีที่มีให้เลือกของรุ่นนี้นะครับก็มีสองสีด้วยกันนะฮะก็คือสีขาวกับสีเขียวนะฮะซึ่งตัวช็อต ipl กำจัดขนตัวนี้นะครับให้มา เก้าแสนเก้าหมื่น ช็อตเลยทีเดียวนะฮะซึ่งหน้าตาเครื่องของมันก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะมินขอรีวิวด้วยด้วยสีเขียวแล้วกันนะฮะเพราะว่ามันจะได้ไม่กลืนกับฉากหลังของเรานะเพราะเราใช้ฉากหลังสีขาวนะ <laughs> อี พี ก่อนหน้านี้นะครับเครื่องเป็นสีขาวและฉากเป็นสีขาวอาจจะดูยากนิดนึงนะฮะแต่ก็มินก็มี insert ให้ดูเหมือนกันโอเคครับซึ่งเจ้าตัวนี้นะครับราคามันอยู่ที่ แปดร้อยสี่สิบ บาทนะฮะมินซื้อมาจาก Shopee ร้านที่ชื่อว่า เอช เอส แอล แฟชั่น ดอท ที เอช นะฮะร้านนี้ก็ขายอุปกรณ์เกี่ยวกับ Beauty Gadget ค่อนข้างจะเยอะนะฮะหากใครสนใจก็ลองเข้าไปดูกันได้นะฮะก็เดี๋ยวตั้งแต่ อี พี หลังๆมาเนี่ยมินจะบอกชื่อร้านให้หมดเลยนะฮะว่ามินซื้อจากร้านไหนมานะฮะราคาอยู่ที่ แปดร้อยสี่สิบ บาทนะฮะใครชอบสีเขียวก็ซื้อสีเขียวใครชอบขาวก็ซื้อสีขาวแล้วกันนะแต่ส่วนตัวมินรู้สึกว่าสีเขียวมันสวยดี <laughs> มันสะดุดตาดีเรามาพูดถึงข้อควรระวังของการใช้งานเจ้าเครื่อง ipl กำจัดขนเครื่องนี้กันเจ้าเครื่อง ipl กำจัดขนเครื่องนี้นะครับข้อระวังในการใช้งานของเรานะฮะก็คืออย่าใช้นะฮะโดยไม่สวมแว่นเป็นเด็ดขาดอย่าให้แสงเลเซอร์นะฮะโดนดวงตาของเราโดยตรงนะฮะเพราะมีความอันตรายสูงนะทุกคนอย่าเด็ดขาดนะฮะอย่าแบบอย่าเปิดเครื่องแล้วก็ยิงปึ้งเข้าไปแล้วก็ลืมตาเนี่ยตาบอดได้นะทุกคนการใช้งานของเรานะฮะอย่าใช้ถี่จนเกินไปนะฮะอย่าใช้ทุกวันวันละหนึ่งครั้งชั่วโมงละหนึ่งครั้งสามชั่วโมงครั้งนี้ไม่เอานะฮะให้ใช้อาทิตย์ละหนึ่งครั้งพอนะฮะหรือว่าถ้าอดใจไม่ไหวอยากจะกำจัดขนให้แบบเร็วๆเห็นผลเร็วๆขึ้นก็ประมาณสามวันครั้งสามวันครั้งอันนี้ก็ยังพอโอเคนะฮะอย่าอย่าทำทุกวันนะฮะอย่าทำทุกชั่วโมงนะไม่ได้นะโอเคครับเรามาที่ขั้นตอนการเริ่มต้นใช้งานกันเลยนะฮะอย่างแรกก็คือเอาเครื่องมานะฮะแล้วก็เสียบอะแดปเตอร์ของเรา ปึ้งนะฮะพอเราเสียบอะแดปเตอร์ปุ๊บเนี่ยไฟตัวนี้มันจะกระพริบนะฮะกระพริบว่าเครื่องยัง off อยู่พอเราเสียบปลั๊กนะฮะอย่าเพิ่งเปิดเครื่องนะให้เราใส่แว่นตาโอ้โหเหมือน The Matrix เลยนะฮะ <laughs> ต่อไปที่ต้องเตรียมไว้นะฮะก็คือเจ้าตัวเจล ipl ตัวนี้นะฮะสำคัญก็บีบออกมาปุ๊บก็เป็นพวกไม้อะไรก็ได้หรือว่าใช้มือแต้มก็ได้นะแต่มินจะแต้มตรงบริเวณที่มินจะยิงตัวเลเซอร์นะนั่นก็คือบริเวณตรงนี้นะฮะสองที่สาธิตแล้วกันนะอาจจะไม่ได้ยิงข้างหน้านะใครมีขนที่หน้าก็ทาไปทั่วหน้าได้เลยนะหรือใครอยากจะยิงเขาก็แต้มบริเวณเขาได้นะฮะหรือว่าใครแบบอยากจะยิงบริเวณรักแร้ขนขาหรือว่าช่วง bikini line ก็เอาตัวเจลนี้แต้มก่อนนะฮะเพราะว่ามันก็จะป้องกันการ burn การไหม้ได้กรณีที่เราแบบใช้พลังงานเยอะเกินไปนะฮะโอเคครับเมื่อเราทาเจลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะเราก็เดี๋ยวมินขอก้มนิดนึงนะเพราะมินกลัวแบบคุณผู้ชมรำคาญไฟตรงที่มินใช้ถ่ายนะ <laughs> โอเคครับพออย่างนี้แล้วนะฮะเราก็เปิดเครื่องโดยการกดปุ่มด้านล่างนี้ครับ ค้างไว้นะฮะ อ่าเครื่องมันก็จะกระพริบมานะฮะจริงๆในเว็บไซต์เขาบอกว่าได้ เก้าแสนเก้าหมื่น ช็อตนะแต่เปิดจริงๆมันมี เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ช็อตนะฮะสำหรับรุ่นนี้รู้สึกว่าเขาเหมือนแถมมาให้เยอะเหมือนกันนะฮะแถมมาให้ตั้ง เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ช็อตเลยนะฮะโอ้โหก็คือแบบใช้แบบเต็มที่เลยปุ่มยิงคือปุ่มด้านบนส่วนปุ่มเปิดเครื่องคือปุ่มด้านล่างนะฮะแล้วก็ปุ่มเพิ่มพลังงานก็ปุ่มด้านล่างเช่นเดียวกันสังเกตตรงขีดเสาอากาศตรงนี้นะมันก็เพิ่มพลังงานลดพลังงานไปได้เรื่อยๆนะฮะให้เริ่มจากพลังงานที่ต่ำก่อนนะฮะก็คือระดับหนึ่งก่อนเพราะว่าเราไม่รู้ว่าผิวเรารับได้ระดับพลังงานประมาณไหนนะฮะเดี๋ยวมีเริ่มจากหนึ่งเนาะจ้ำตรงบริเวณที่เราจะยิงเลยนะฮะเสร็จแล้วก็กดปุ่มด้านบนนะครับอืมมันก็จะยิงนะฮะกดอีกครับ ก็ยิงไปเรื่อยๆยิงซ้ำไปเรื่อยๆนะฮะตัวนี้ต้องบอกว่าพลังงานเลเวลหนึ่งก็แรงแล้วนะทุกคนแรงกว่าตัวก่อนหน้านี้ที่เคยรีวิวไปก่อนหน้านี้นะนี่แค่พลังงานเลเวลหนึ่งนะมินว่าถ้าใช้พลังงานเยอะกว่านี้ก็น่าจะค่อนข้างจะเจ็บเลยนะฮะมินขอสาธิตแค่พลังงานเลเวลหนึ่งนะโอเคครับแล้วก็ trick ต่อไปนะฮะก็คือการกด ด้านบนค้างไว้นะฮะพอเรากดด้านบนค้างไว้นะฮะมันจะมีสัญลักษณ์อันที่สองขึ้นมานะฮะสัญลักษณ์ตัวนี้นะครับหมายถึงว่าเราจะใช้เป็น automatic ก็คือเราไม่อยากไปกดตรงนี้ซ้ำๆแล้วนะฮะเราอยากจะให้มันแบบอัตโนมัติไปเลยนะฮะถ้ามันขึ้นสัญลักษณ์ตรงจุดๆสามจุดตรงนี้ขึ้นมานะฮะก็หมายความว่ามันเข้าโหมด automatic แล้วนะฮะก็สามารถใช้ได้เลย ก็ไม่ต้องกดอะไรแล้วนะฮะจนเราพอใจเนาะ ก็ประมาณที่หนึ่งประมาณสักสองรอบก็ได้นะแต่ว่าก็รอรอมันนิดนึงนะฮะไม่ต้องแบบย้ำมันย้ำมันบ่อยก็ให้เปลี่ยนพื้นที่ก่อนนะ ก็จะได้ยินเสียงเนาะ อืม เครื่องนี้ส่วนตัวมินว่าค่อนข้างจะแรงนะขนาดเลเวลหนึ่งนี้ก็เอาเรื่องอยู่นะฮะคร่าวๆก็ประมาณนี้เนาะก็จะเห็นว่ามันก็จะนับช็อตเราถอยหลังนะฮะจากตอนแรกมัน เก้าแสนเก้าหมื่ มื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ตอนนี้มันก็เหลือประมาณแบบห้าสิบห้าอะไรอย่างเงี้ยเนาะนับถอยหลังลงเรื่อยๆตามจำนวนที่เราใช้นั่นเองนะฮะแล้ววิธีการปิดการใช้งานนะฮะก็คือกดปุ่มปิดข้างล่างนี้ค้างไว้นะฮะเขาก็จะ cool down เครื่องด้วยนะฮะ สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ไปเรื่อยๆนะฮะจนเราได้ยินเครื่องมันดับไปแบบนี้นะฮะเราก็ค่อยถอดปลั๊กแล้วก็เอาเครื่องออกโอเคครับสำหรับเจ้าเครื่องตัวนี้นะฮะมันก็จะเป็นประมาณนี้นะสำหรับมินมินว่ามันก็ค่อนข้างจะดีแล้วก็คุ้มค่าเลยนะฮะถามว่ามันจะเห็นผลยังไงนะฮะก็รอใช้ดูประมาณสักแปดสัปดาห์ดูก็ได้นะครับแบบใช้ไปเรื่อยๆใช้ไปเรื่อยๆแล้วก็ดูว่ามันแบบเป็นยังไงเนาะแต่ส่วนตัวก็ประมาณสัปดาห์ที่สี่สัปดาห์ที่ห้าก็จะเริ่มเห็นแล้วครับว่าเส้นขนเรามันบางลงบางลงเนาะก็ใช้อย่างสม่ำเสมอนะฮะอย่าใช้พลังงานที่มันแรงจนเกินไปอย่าใช้ทุกวันเราใช้งานเสร็จแล้วนะฮะเราก็เอาแบบสำลีชุบน้ำนิดนึงนะฮะแล้วก็เอามาทำความสะอาดบริเวณตรงปลายตรงนี้เราสามารถใช้สำลีชุบแอลกอฮอล์ก็ได้นะครับทำความสะอาดนะฮะก็จะทำให้เครื่องที่เราใช้นะฮะมีอายุการใช้งานที่ยาวนานขึ้นแล้วก็ดูดีดูใหม่ขึ้นตลอดเวลานั่นเองถ้าถามว่าประสิทธิภาพนะฮะมันเทียบเท่ากับตัวที่เราใช้ที่คลินิกไหมต้องบอกว่ามันไม่ได้แรงขนาดนั้นนะฮะมันก็ใช้เห็นผลนะฮะหลายๆคนหรือว่าเพื่อนหลายคนของมินที่แบบซื้อไปใช้แบบเครื่องประมาณรุ่นอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เห็นผลดีเพื่อนก็บอกว่าเออใช้ตัวไม่กี่ร้อยก็ดีนะฮะย้ำกันอีกทีนะฮะสำหรับเจ้าเครื่อง ipl กำจัดขนตัวนี้นะครับมินซื้อมาในราคา แปดร้อยสี่สิบ บาทนะฮะจากร้าน เอช เอส แอล แฟชั่น ดอท ที เอช นั่นเองก็ถ้าใครสนใจก็ลองดูใน Shopee ก็ได้นะฮะเดี๋ยวมินจะทิ้งลิงก์ด้านล่างของคลิปไว้นะฮะก็ตามไปซื้อกันได้นะฮะทุกคนจะได้ไม่ลำบากในการซื้อของแล้วเนาะเพราะว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยมินก็จะบอกว่ามินซื้อจากร้านไหนราคาเท่าไหร่เลยนะฮะเพื่อที่จะได้ตามไปซื้อกันได้ง่ายๆเนาะจะได้ไม่ต้องแบบไปหาเองพี่มินคะหนูกลัวว่าหนูจะเจอของปลอมหนูกลัวว่าหนูจะเจอร้านที่ขายของไม่มีคุณภาพอะไรอย่างงี้เนาะก็ถ้าซื้อร้านเดียวกันเนี่ยก็จะได้เครื่องประมาณเดียวกันคุณภาพเดียวกันมินก็คิดว่าอย่างนั้นเนาะก็จะได้ไม่ยากด้วยเนาะมันก็เป็นเครื่องหนึ่งแหละที่เหมาะสำหรับช่วงโควิดที่เราต้องกักตัวอยู่บ้านแบบนี้เนาะ ก็บางทีอะเราอาจจะเข้าคลินิกไม่ได้อย่างเงี้ยโดยเฉพาะแบบคนที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงที่คลินิกทำหน้าปิดหรือว่าอะไรเงี้ยแล้วก็อาจจะด้วยเศรษฐกิจด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ยอาจจะไม่มีเงินไปเข้าคอร์สแบบแพงๆเหมือนเมื่อก่อนละเราก็ซื้อมาใช้เองไม่กี่ร้อยในในระยะเวลาที่ยาวนานทำเท่าไหร่ก็ได้ทำให้ตัวเองก็ได้ทำให้คนที่บ้านก็ได้อะไรอย่างเงี้ยมันก็ประหยัดเงินของเราไปก็สำหรับ อี พี สิบสอง นี้นะครับมินก็จะมารีวิวเจ้าเครื่อง ipl ตัวนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมใครที่มีข้อสงสัยนะครับสามารถคอมเมนต์มาได้ใต้คลิปเลยนะฮะเดี๋ยวมินจะตอบคำถามทุกคำถามที่ถามกันเข้ามาเลยแล้วกันนะครับผมแล้วก็ใครมีแบบข้อเสนอแนะใครอยากให้มินทำคลิปเกี่ยวกับอะไรนะครับก็บอกมินได้เลยเดี๋ยวมินก็จะลองหาหาดูนะฮะว่ามีเครื่องอะไรที่น่าสนใจบ้างมาให้กับทุกคนได้ดูกันโอเคครับสำหรับสุดท้ายนี้นะครับมินฝากทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องของ Min Pratchaya ไว้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับช่วงนี้ก็อาจจะว่างๆนิดนึงเนาะก็เดี๋ยวจะมาทำคลิปให้เยอะๆเลยนะฮะอาจจะมีแบบรายการอื่นๆเพิ่มเข้ามาด้วยนะฮะก็ลองติดตามดูแล้วกันสำหรับวันนี้นะครับมินต้องขอลาทุกคนไปก่อนนะครับสวัสดีครับ